มีนะแชร์แล้วค่ะอาจารย์แชร์แล้วก็ตอบให้แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามพิมพ์เข้ามาเลย นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามพิมพ์เข้ามาเลยเร็ว คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น ขอจอขอใจด้วยของขวัญจัดมาให้เต็มที่นะอย่าให้ขาด 9,999 อย่างเพียงเท่านั้น นะเร็ว เร็วเซ่แชร์แล้วชื่ออะไรแอน รถมอไซค์หายจะได้คืนไหมไพ่บอกเดี๋ยวเขามาเขาช่วยเขาพยายามช่วยอยู่ไปแจ้งความไว้ยังอ่ะ ถ้าแจ้งความไว้คนแก่ๆเขาจะช่วยในที่นี้ก็น่าจะเป็นพวกคนที่เขาแบบมีความชำนาญบางอย่างอ่ะถ้าไปแจ้งความไว้เขาก็น่าจะช่วยเต็มที่อ่ะ นะ เร็ว ผู้ใหญ่อะนะ ผู้ใหญ่หรือว่าผู้มีอยู่ในเครื่องแบบอะถ้าไปแจ้งความก็น่าจะได้คืนอยู่แต่เขาช่วยเต็มที่นะแต่ยังไม่ได้รถคืนว่าง